สถาบันนี้ประโคนชัยพิทยาคม ดูงามสมดังเมืองแมนแดนสวรรค์ การเรียนดีกีฬาเด่นเน้นสำคัญ เรายึดมั่นประพฤติดีมีคุณธรรม สีฟ้าขาวเพลิดเพลินงามอาราม
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออมรินทร์พรหมประโคนครับ
ลงตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งประธานครับ
ประธานเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง
เป็นหัวหน้าห้องครึ่งปีครับ
แล้ว present ตัวเองหน่อยดิ
จุดเด่นไม่เคยมี ดูดีก็ไม่ใช่ จุดสำคัญอยู่ที่ใจ คนอย่างนี้รักใครแล้วรักจริงครับ
ความสามารถพิเศษล่ะมีไหม
ไม่มีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อบูมชัยวัฒน์ครับ
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งรองประธานครับ
มีความสามารถพิเศษไหม
มีความสามารถ เล่นกีตาร์ครับ
คิดว่าเราดีตรงไหนถึงจะเป็นรองประธานได้
ดีที่ใจครับ
จบจากไหนอะเรา
จบจาก โรงเรียนพ่อมดและแม่มดศาสตร์ฮอกวอตส์ครับ
ตำแหน่งอะไรเนี่ย
รองประธานคนที่สอง
ชื่ออะไร
ชื่อปริพานสาลี ชื่อเล่นชื่อเก่ง เพื่อนเรียกเก่งกี้กะหรี่ขี้ควายดิน
มีความสามารถพิเศษไหม
วาดรูปครับ
รางวัลนะเคยได้อะไรปะ
ไม่เคย ไม่แข่ง
เลขานุการใช่ไหมเรา
ใช่ค่ะ
เลขานุการมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
จัดหนังสือประชุมมั้ง
มีความสามารถพิเศษไหม
ร้องเพลงค่ะ ถ้าใครอยากฟังก็มาขอให้ร้องให้ฟังก็ได้
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ชื่อ
อ๋อชื่อ เพชรค่ะ เพชรทับทิมบุรณการม4/2
โฆษณาพรรคหน่อยสิ
ถ้าชอบพรรคไหนก็อย่าลืมเลือกเบอร์3นะคะ
ชื่อโอติม ชื่อจริงศิวกรแก่นสน
ลงตำแหน่งอะไร
หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมสภานักเรียน
หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมมีความสามารถพิเศษไหม
มี
ทำอะไร
ร้องเพลง
ปฏิคมใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
ปฏิคมคืออะไร
ปฏิคมคือฝ่ายต้อนรับค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อฟรองค์ค่ะ
มีความสามารถพิเศษไหม
ร้องเพลงค่ะ
แล้วรางวัลล่ะ เคยได้อะไร
เคยได้ชมเชยร้องเพลงนานาชาติค่ะ
ชื่ออะไรอะเรา
ชื่อกล้า ชื่อนายวิวัฒน์พึ่งพินิจ
ลงตำแหน่งอะไร
เป็น สมาชิกสภา
สมาชิกสภามีหน้าที่อะไร
ไม่รู้อะแล้วแต่ประธานจะสั่ง
จำไม่ได้แล้ว
ฮะ อ่ะคุยเนาะ
อืม โฆษณาพรรคให้หน่อยสิ
ก็อยากให้มาเลือกพรรคเบอร์3นะคะเพราะว่ามันดีมากอะไรเงี้ยก็มันดีแล้วก็มันมีนโยบายดีค่ะ ก็เลือกเถอะค่ะเบอร์3น้องโอมค่ะ อืม
ชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อตะวันสลาประโคนชื่อเล่นชื่อตุ๊กนะคะ คือ ผลงานก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินแบบของ งานแฟชั่นที่ราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ได้เป็นลีด ประจำคณะสีชมพู
คิดว่าตัวเองมีดียังไง
สิ่งที่สำคัญที่สุดของทุกๆคนนั่นก็คือความดีค่ะ เพราะความดีนั้นจะบ่งบอกตัวตนของเรา ความดีนี้นะคะก็จะ บอกตัวตนว่าเราคือใคร ก็อยากจะให้ทุกๆคนนั้นทำความดี และที่สำคัญก็เลือกเบอร์3ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนายพงทองกำจัดภัยครับ
อ๋อ คุณคิดยังไงถึงมาสมัครเลือกตั้งคะ
ก็ที่สมัครก็คือเริ่มแรกก่อนจะเซ็นเข้านั้นต้องเช็คหน้าตาก่อนคือเป็นคนที่หล่อและดีมาก
เช็คหน้าด้วย
ก็แบบเริ่มแรกก็ไม่รู้อ่ะเออก็เห็นเขาบอกว่าเออให้จดแล้วก็จดจดไปอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเพื่อนแบบจดแล้วก็จดตามเออเราก็มีความสุขเออเนาะมีความสุขครับ อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ พระพิมพ์ใสค่ะ เป็นสมาชิกในพรรค <laughs> รวมใจพรรครักฟ้าขาวค่ะ ก็ ช่วยกันเลือกนะคะ เบอร์3ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โมนะคะ ชื่อนางสาวติราดิมประคุณค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ เล่นกีตาร์ร้องเพลงได้นะคะ แล้วก็ <laughs> รักเบอร์3ก็เลือกเบอร์3นะคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรคะ
ชื่อเวนค่ะ
จะลงตำแหน่งอะไร
สมาชิกค่ะ
มีความสามารถพิเศษไหม
ไม่มีค่ะ